สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรืออาด้าสนับสนุนทุนวิจัยให้กรมประมงดำเนินโครงการสร้างพ่อแม่พันธุ์กุ้งขาวปลอดโรคและโตดีเพื่อเพาะเลี้ยงในประเทศไทยและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจนพัฒนาพันธุ์กุ้งขาวแวนาไมได้2สายพันธุ์ใหม่ คือเพชรดา1เจริญเติบโตดีและสีดา1ต้านทานต่อโรคตายด่วนในกุ้งพร้อมกระจายพันธุ์กุ้งขาวแวนาไมพันธุ์ปรับปรุงสู่ภาคการผลิตเชิงพาณิชย์เพื่อเป็นทางเลือกให้เกษตรกรนำไปเพาะเลี้ยงเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตให้มีคุณภาพมีกำลังการผลิตถึง10ล้านตัวต่อปี ดร.วิชาญอิงศรีสว่างผอ.อาด้าบอกว่าในปี 2566 ได้กระจายพันธุ์กุ้งตัวอย่างสู่เกษตรกร 5,150 คู่ช่วยลดการนำเข้ากุ้งมากถึง20ล้านบาทต่อปีเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งมีกำไรเพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายกุ้งที่เพิ่มขึ้นซึ่งผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่กรมประมงและศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำเพชรบุรีและนครศรีธรรมราช และทั้งหมดนี้คือ Express News ค่ะ